บางครั้งคนที่มีศักยภาพสูงสุดมักจะใช้เวลานานที่สุดในการหาเส้นทางของพวกเขา เพราะความอ่อนไหวของพวกเขาเป็นดาบสองคม มันอาศัยอยู่ในหัวใจของความฉลาดของพวกเขา แต่มันยังทำให้พวกเขาอ่อนไหวต่อความเจ็บปวดของชีวิตมากขึ้น ดีนะที่เราไม่ได้ถูกลงโทษที่ส่งจุดประสงค์ของเราช้า จิตวิญญาณไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเส้นตายเลย เลือกเส้นทางที่ทำให้คุณสว่างขึ้น อันที่คุณรู้ลึกๆ คือทางเลือกที่ถูกต้อง หยุดฟังความสงสัยได้แล้ว เริ่มเชื่อมต่อด้วยความกล้าหาญ อย่าปล่อยให้ความคิดเรื่องปกติเข้ามาขวางทาง มันอาจจะไม่ใช่เส้นทางที่ง่าย แต่คุณรู้ว่าสิ่งยิ่งใหญ่ต้องใช้ความพยายาม พิงความมุ่งมั่นของคุณ พิงเข้าสู่ภารกิจของคุณ พิงตัวเข้ากับตัวตนที่แท้จริงของคุณ ขอขอบคุณข้อความจากต่างมิติโดยคุณ Chayutt Naowarat มาณที่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟัง ขอให้ทุกท่านเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบคุณมากค่ะ